ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ห้องประชุมชั้นสามอุบลรัตน์นะครับสำนักงานเทศบาลเมืองชัยภูมิครับอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านผู้การแล้วก็ทางไฟฟ้านะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ พีพีเอ
พี เอ นะครับแล้วก็มี
ครับ ทางไฟฟ้าจังหวัดไฟฟ้าภูมิภาคอ่า
ไฟฟ้าจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็ผอ.กองช่างนะครับอันนี้ก็ท่านจะเป็นท่านเลขาท่านที่ปรึกษาด้วยนะครับของท่านนายกนะครับวันนี้ต้องนำเรียนนำถามท่านนายกว่าโครงการไฟฟ้า สายไฟฟ้าเคเบิลใต้ดินเนี่ยนะครับมีโครงการแล้วก็ มีที่มาที่ไปยังไงครับ
ครับ ก็คือในส่วนตัวรัฐบาลเนี่ยมีโครงการที่จะทำเป็นถนนเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
เอาสายไฟฟ้าลงดินซึ่งของเราเนี่ยได้รับโครงการ สี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนบาท
ครับ
ระยะทาง แปดร้อย เมตรจากแยกนนไฮจนถึงเตจิ้นกี่นะครับหลังเจ้าพ่อมาอยู่ตรงร้านเตจิ้นกี่นะครับซึ่งวันนี้เราได้มีการนัดประชุมกันเพื่อเอาส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าในส่วนของการประปาในส่วนของบริษัทที่ เกี่ยวกับโทรคมนาคมทั้งหมดนะครับที่จะมีผลกระทบต่อการขุดเจาะนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนในในส่วนตรงนี้ไม่ทราบท่านผู้การมีความคิดเห็นยังไงครับว่าโครงการนี้เป็นยังไงครับ
ครับโครงการนี้ก็เป็นการพัฒนานะครับบ้านเมืองให้มีความสวยงามมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับแล้วก็มีความทันสมัย เช่นเดียวกับนานาอารยประเทศนะครับเมื่อเป็นการพัฒนา ทางเรานะครับในฐานะเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดการจราจร นะครับก็วันนี้ได้มาร่วมประชุมแล้วก็ประสานงานนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการขุดเจาะถนนเพื่อฝังสายไฟและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ย่อมต้องก่อความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งวันนี้เราก็มาหารือกันเพื่อที่จะให้การดำเนินการการบริหารจัดการนั้นเกิดประสิทธิภาพสูงสุด และให้เกิดความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชน ให้น้อยที่สุดนะครับซึ่งการประสานงานก็จะได้ดำเนินการ อย่าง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 ดีเยี่ยมนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี เอ ที่เป็น เจ้าของโครงการนี้นะครับที่อย่างที่ท่านนายกได้เรียนไปแล้วว่าหนึ่งเป็นโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งถนนเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะครับแน่นอนครับหนึ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าเรื่องของความสวยงามนะครับภูมิทัศน์ของเทศบาลในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมินี้จะสวยงามมากความปลอดภัยในการใช้ไฟแต่อย่างที่ท่านผู้บังคับการได้ได้บอกนะครับว่าเมื่อเราจะได้ของที่ดีมาเนี่ยก็ต้องมีผลกระทบเรื่องของการจราจรในระหว่างที่เราก่อสร้างก็ต้องขอขอโทษมาที่นี่ด้วยนะครับเราพยายามทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะพยายามทำให้เร็วที่สุดนะครับก็โดยความร่วมมือของทางเทศบาลทางกปาทางสายสื่อสารทั้งหมดนะครับเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดให้เกิดผลกระทบกับชาวบ้านให้น้อยที่สุดนะครับก็หวังว่าจะให้เสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดก็คือหนึ่งปีขอบคุณมากครับ
ก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องในส่วนที่พื้นที่ก่อสร้างนะฮะตั้งแต่ห้าแยกนนไทยจนถึงเตจิ้นกี่นะครับ ก็ยังไงก็ขอความกรุณาครับ ถึงเวลาทำปุ๊บเนี่ยอดทนนิดนึงอาจจะไม่สะดวกบ้างไม่อะไรบ้างนะครับ แต่ว่าในส่วนของเราเองได้มีการประสานกับทาง พี อี เอ การไฟฟ้าภูมิภาค แล้วก็ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิเรานะครับพี่ฉลองสุขจันทร์ซึ่งท่านก็จะอำนวยความสะดวกให้ในเรื่องกับกับการจราจรนะครับ ส่วนเรื่องความสวยงามต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวทางเทศบาลเองนะครับ จะไปทำความเข้าใจกับท่านในพื้นที่ที่มีผลกระทบโดยตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงครับเพื่อบ้านเมืองเราครับเสียสละเวลาไม่นานไม่เกินหนึ่งปีนะครับ เราก็จะมีสายไฟฟ้าลงดินในเส้นนี้ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับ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 